เจ้าลงอีกนั่งย่อพี่
สามัคคีล้วนๆนะต้องเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันเด้อ
อย่าเข่งคราวนี้อย่าเข่ง
ไกลแล้วไกลแล้ว
ถอยเข้ามาเจ้าถอยเข้ามาเบิ้งมือเบิ้งมือถอยมา ลงมาถอยมา
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลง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 เลยลงเลย
บ่มันบ่ทันครึ่ง
เอาเอวลง เอาเอวลงผู้ใดเข่งบ่ให้เข่ง
ลงเขย่าเขย่าเอว
เอาลงกำจำก่อน เออ เอาจนเอาตัวใหม่เอาตัวไป
เอาเอวลง ทุกคนเอาลง
ผู้เสียสละมาแล้ว
หนึ่ง
มาแล้วเอาหยิบไปเลยครับ
วัดใจในทีนี้มีใครจะเสียสละไหม
ใหญ่เลยค่ะมาแล้ว
ปฏิญาณตนว่าจะช่วยกันเสียสละนะมีใครยอมเสียสละหรือเปล่า
ไป
ดูกันหน่อย
โอเค
เอาก้อนใหญ่ไป
ครับนี่หนึ่งชิ้นครับ โอเค อ้าว โอเคครับ
ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งมาก้อนใหญ่ก้อน
ครับมีการให้คะแนนในเรื่องเวลาด้วยนะครับมีการให้คะแนนในเรื่อง
อ้าวสำเร็จได้แล้วหนึ่งชิ้นมาแลกเลยครับมาแลกเลย
ได้อยู่ได้อันนี้ได้ก้อนใหญ่
โอเค ก้อนใหญ่ได้โอเคได้ก้อนใหญ่หนึ่งก้อนไปแล้วครับ โอเค
แกหูไม่ดีด้วยนะพี่ต้องพูดดังๆแล้ว
หลุมตรงบ่อนะครับ มีสางเก่าอยู่เด้อครับเด้อเบิ่งสัญญาณดีๆ ย้ายไปนะครับ อย่าคุยกันนะครับ
ขอนไม้ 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 ขอนไม้
ส่งสัญญาณต่อเนื่องครับ ส่งสัญญาณต่อเนื่องครับ อย่าหยุดนะครับ นี่ขอนไม้ใหญ่เลย จะไปยกได้อีกเนี่ย อ้าว ลูกที่สองแล้ว 2 คะแนนแล้ว ไปต่อ ไปต่อ เร็ว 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 ตอนนี้เหลือเวลากี่นาทีแล้วครับพี่แก้ว
จักนาที
อย่าไปทางต้นหูกวางนะครับ มันมีรังผึ้งอยู่ตรงนั้นนะครับ เหลือเวลาอีก 5 นาทีนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้สองลูกเองนะครับ มันจะไปยากอะไรเนี่ย
โอ้โห
เออ บีบเลย มันบีบเลยลูก
ลบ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 
นี่ นี่หัวหน้าทุ่มเทนะเนี่ย อุดรูดีๆนะจ๊ะ
ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดีนะคุณไก่ต้องถ่ายไว้มันจะได้ที่หนึ่งเลยนะ อย่าฝังเพื่อนอย่าฝังเพื่อนเทพูดเลยเทพูดอย่างนั้นไม่ต้องมาบิดเลยเดี๋ยวเสียเวลา
ไปเลย เอากระโปรงน่ะตักขึ้นมาเลยนั่นน่ะ
หมดเรื่อง ดูนี่ดูน้องรถไง หัวหน้าทีมมา
หัวหน้าทีม
หัวหน้าเต็มรอแป๊บเดียวโอ้เนี่ยโอ้ ยอดเยี่ยมยอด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  นี่ได้
มาอีกแล้วครับ แก้วแกนสถามันออกไปแล้วครับโอ้จัดไปได้อีกแล้วหนึ่งชิ้น โอเคอ่ะ
เอาออกได้เสือได้
โอเค โอเค ได้แล้วครับ เฮ้ย
ได้อยู่ได้อันนี้ได้ก้อนใหญ่
โอเค ก้อนใหญ่ได้โอเคได้ก้อนใหญ่หนึ่งก้อนไปแล้วครับ โอเค
ตรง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  ตรงตรงย่างตรงไปย่างตรงมา ย่างตรงมาย่างมา ย่างตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไป งาใหม่เด้อครับงาใหม่เด้องาใหม่เด้อลบลงลบก้ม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 งาใหม่งาใหม่ก้มลงก้มลงก้มลงครับก้มลงงาใหม่ครับงาใหม่งาใหม่ทั้งหัวเด้อครับก้มลงเด้อ งาใหม่เด้อครับงาใหม่โอ้บอกว่างาใหม่ครับงาใหม่งาใหม่ งาใหม่ครับงาใหม่ก้มลงเลยเด้อครับงาใหม่สึกหัวเด้องาใหม่สึกหัวเด้อ บีบเลยครับบีบเลยบีบบีบ บีบเลย เห็นป่ะครับ ย่างตรงไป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  ตรงไปตรงไป ตรงไป ตรงไป
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อันนี้ได้ก้อนใหญ่
โอเค ก้อนใหญ่ได้โอเคได้ก้อนใหญ่หนึ่งก้อนไปแล้วครับ โอเค อ่ะ โอเค โอเค ได้แล้วครับ มาอีกแล้วครับ แก้วแกนสถานมันออกไปแล้วครับ โอ้ จัดไป ได้อีกแล้วหนึ่งชิ้น โอเค
นะครับ มีการให้คะแนนในเรื่องเวลาด้วยนะครับ มีการให้คะแนนในเรื่อง
อ้าว สำเร็จ ได้แล้วหนึ่งชิ้น มาแลกเลยครับ มาแลกเลยครับ นี่หนึ่งชิ้นครับ โอเค อ้าว โอเคครับ
ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะ ก้อนใหญ่ก้อน
ไป
ชูชันหน่อย
โอเค
เอาก้อนใหญ่ไป
สอง สองอัน
สองอัน
สัญญาณอย่าขาด สัญญาณอย่าขาด
ตรงมา ตรงมาเรื่อย ตรงมาเรื่อย ตรงมา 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 ไป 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 มันเป็นป่า อย่าเข้าไป ป่าขี้กระตือกแปรออกมา โอ้ สัญญาณบ่ไป อ๋อ ไป เกี่ยวต่อบัดนี้ ไป บัดนี้ ไป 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 ตรงไป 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 ยาวไป ยาวไป ใกล้แล้ว ยาวไป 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 ไป ยาวไป ยาวไป ไป ยาวไป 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 ขวา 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 บัดนี้ ขวา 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 บัดนี้ ขวา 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 ตรงไป ขวา ตรงไป เอา เจอต้นไม้แล้ว อ่ะ ค้ำ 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 ปีน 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 เอา ก้มลง ก้มลง ต่ำๆ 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 เออ หา หา บัดนี้ หา หา พ้อบ่ บ่พ้อก็ออกขวา มันบ่มี ต้นนี้บ่มี เอา ค้ำหา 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 ค้ำ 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 ก้มลงอีก ก้มลงอีก ก้มลง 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 ต่ำๆ ต่ำๆ เดช ต่ำๆ ต่ำๆ เอา เดินหน้า เดินหน้า เดิน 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 เดิน
ห่างกันหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยนั่นกัน
เดี๋ยวลง เร็ว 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 ไฟจะดับ เร็ว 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 ไฟดับ ดับอีกแล้ว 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 มันจะลงทางนี้ได้
ใจให้เร็วนะครับ ตัดสินใจให้เร็ว
ก้อนใหญ่เสร็จไวนะครับ สามคนเสียสละ ก้อนใหญ่สามก้อนครับ สามคนเสียสละครับ สามคนเสียสละ มีห้องน้ำครับ สามคนเสียสละครับ ภารกิจต่อไป
ไปแล้วว่ะ ตกใส่เนาะบาดนี้ ปล่อยแม่เอ้ย ไปแล้วบาดนี้ ไป ตรงไป ตรงไป ไป ตรงไป ขาดแล้ว ขาดแล้ว หยุดก่อน รอกันด้วย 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 เอารองเท้าหลุด รองเท้าหลุดแล้ว รอแป๊บนึง ใส่เนาะ บ่ายตกป่าตกดงไปแล้ว ไป ไป ตรงไป ลัดตรงไป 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 เดี๋ยว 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 หยุด หยุด แถวขาด แถวขาด ตรงไป ตรงไป เดี๋ยว อย่าเพิ่ง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว แถวขาด แถวขาด รอเพื่อนก่อน ลัดตรงไป ลัดตรงไป ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ห้ามพูดเด้อ ห้ามพูดเด้อ ขวา ลัดขวา ขวา ขวา ลัดขวา ไป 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 ตรงไป ตรงไป ว่าเจ้าไปซาวหยัง เจ้าไปซาวหยัง คือว่าตบหมู่นั่นน่ะ เจ้าไปซาวเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ลัดออกมา ลัดขวา ขวา แตกไปแล้วหนึ่ง
ซ้าย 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 ข้างหลังอย่าลืมส่งสัญญาณ พี่ใจส่งสัญญาณ
ตรงไปลัด ตรงไปอีก ตรงไปอีก ลัดตรงไปอีก ตรงไป ตรงไป ตรงลัดตรงไป ตรงไป ลัดตรงไป ซ้าย ลัดซ้าย ซ้าย ลัดซ้าย ซ้าย ขวา ลัดขวา ขวา ลัดขวา ขวา
ห้ามพูด ห้ามพูด ห้ามพูด
อ้าว คือบ่มีสัญญาณ คันบ่มี
ห้ามเว้า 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 ฟังสัญญาณอย่างเดียว บ่มีสัญญาณกระตุ้น ห้ามเว้า โอ้ย
ตรงลัดตรง ตรง ตรง ลัดตรง ตรง ลัดตรง ตรง ตรง ตรงไป ลัดตรงไป ตรงไป ขวาลัดขวา ขวา ขวาลัดขวา ขวา ขวา มาเรื่อย มาเรื่อย ขวามาเรื่อย มา มา เลยลัด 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 ออกซ้าย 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 ไปตรงไปแล้วตรงไปตรงไปตรงไป
อย่าปากครับอย่าปากสตาฟเก็บคะแนนด้วยนะครับ
นี่เขาเรียกว่าใช้ได้เลยสามัคคีกันดีมาก เอาขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นไม่ได้โดนตัดคะแนนอีกนะ แจ๋วมากทีมนี้ก็ยอดไหมล่ะ ถอดเสื้อเลย
เหลือ1 นาที
เหลือ1 นาที เหลือ1 นาที
เหลือ1 นาทีทำยังไงคะแนนก็โดนตัดแล้วนาทีก็เหลือ1 นาที
ทำยังไงเนี่ยความสามัคคีเลย
เอาถังลงไปตักเลย
เป็นอาจารย์กองเชียร์